สวัสดีครับ ผมวรเดช วราเดชเจริญนะครับ จากบริษัท ดับเบิลยู พี Healthy Wonder จำกัดนะครับ วันนี้ก็มีความภาคภูมิใจนะครับที่ได้มารับตำแหน่งนะครับหนึ่งล้านกล้านะครับ ตอบแทนคุณแผ่นดินนะครับนะครับ ก็วันนี้ก็ตื่นเต้นและก็มีความภาคภูมิใจนะครับสำหรับรางวัลเกียรติยศในวันนี้นะครับ ก็เพื่อสังคมไทยนะครับ ในปี หกแปด นี้นะครับ ก็อยากจะให้สังคมไทยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีอยู่แล้วก็ให้เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เพื่อสังคมไทยแล้วก็หมู่มวลชาวไทยทุกคนนะครับ ครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณสังคมไทยนะครับ เป็นอะไรที่คนไทยเราชาวไทยเรานะครับ มีความโชคดีนะครับ เพราะว่า คนไทยเราประเทศไทยเราครับ มีเขาเรียกว่าดินน้ำนะครับ แล้วอากาศนะฮะที่ดี แล้วก็คนไทยก็เป็นสังคมที่ดีด้วยนะครับ แต่ว่าก็อยากเห็นสังคมไทยที่ดีกว่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สังคมไทยนะครับ เชื่อว่าปี หกแปด นี้จะดีกว่าปีนี้อย่างแน่นอนนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ